กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 นะครับ หลังจากที่เราไปตีมังกรนะครับฆ่ามังกรแล้วก็ได้ Shulker Box แล้วก็ได้ Elytra มาแล้วเอ้ย Shulker Shell นะผมจะมา craft เป็น Shulker Box นะฮะเพื่อว่าจะเอาไปใส่ของนะครับโอเคเราได้มาแค่3อันนะจริงๆถ้าเกิดว่าจะฟาร์มเยอะกว่านี้ก็ได้แหละแต่ผมเอาแค่3อันก็เหลือๆแล้วแหละ ตอนนี้คือมันเหลือๆอยู่นะแต่เราจะกลับไปเอาปีกไป Enchant Unbreaking กับMending 2อย่างนะครับมาถึงบ้านแล้ว อุ้ยมืดพอดีเลย ฮัลโหล เอ้าอีไม่ได้จะ craft เว้ย ไม่ได้จะซื้อ โอ้โห กดผิด แม่งซื้อมาแล้วอันนึง มาทำไมครับนี่อุ้ย gunpowder ด้วย มีเลสมาทำไมครับนี่ ออกมาได้ไงวะเนี่ย ยอม ทองที่ได้มาเรามาเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อที่จะยิ่งเราน่าจะเอาแร่เก็บไว้ในกล่องเดียวกันนะ แร่ที่เราได้อะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตึงจัดเลยครับ พี่ๆอ๋อ ตึงจัดเลยครับ พี่โกเลมนี่ตึงจัดเลย แหม ซอมบี้แม่งโดนทีเดียว 2 ทีตายอ่ะน่าจะ2ทีมั้ง โคตรแรงเลย สมุด mending ถ้าไม่มีเราก็แค่ต้องไปซื้อ โอ้ นี่ไง mending unbreaking สวย เวลเยอะขนาดนี้ ตีบวกไปหน่อยละกัน mending ใช้2 unbreaking ใช้3เอาเราใช้2มา อ้าว ชิบหาย anvil พัง โอ้ my god anvil เราพังแล้ว เรามีเหล็กไหมเนี่ย อ๋อ มีเหล็กอยู่ นึกว่าไม่มีเหล็กแล้ว ครับมา ครับมา โอเค anvil มีแค่นี้ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ อย่าเพิ่งพัง อีกไหน mending กับ unbreaking โอเค ได้ไป4เวล โอเค shulker box นี่คือจริงๆยังไม่ได้ใช้อะเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ฟาร์มเรามันเยอะมากๆเลยอะเพราะว่าผมต้องแบบเคลียร์สักหน่อยละ มันเยอะเกินไปละ มาดาบไฟ ผมมีดาบไฟเหรอ ชิปหาแล้วดาบไฟไม่มี ฮัลโหลครับพี่ขอดาบไฟหน่อยครับ ไม่ดาบไฟเลยว่ะ ธนู อ๋อ เราต้องตีบวกธนูด้วย ใช่ เป็น power 5 นะครับ แรงที่สุดจะแค่เวลหนึ่ง <laughs> power 5 มาเลย ยิงตัวอะไรคือแบบคว่ำหมดอะแรงจัดเลย ไปก็ตัวนี้อะ stick ถ้าเราฟาร์มทำฟาร์มไม้แล้วก็มาขายก็น่าจะโอเคนะ ขายอะไรอะดูไม่ได้อ๋อไอ ที่เราคลิกดูแล้วมันสามารถที่จะดูได้เนี่ยมันเป็น texture pack นะ texture pack หรือ pack นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มชิวๆกันดีกว่านะครับวันนี้ อ๋อก็ได้โอ้โหหญ้าจะหมดแล้ว แกะมันเยอะจัดเลยอะทุกคนเราต้องเคลียร์แกะไปละมันจะเยอะเกินไปละคือผมอยากจะเอาดาบไฟตีอะถ้าเกิดว่าเอาดาบไฟอะมันจะได้เนื้อที่มันสุกแล้วอะแต่ถ้าไม่มีดาบไฟก็ ต้องไปหาตาม NPC ว่าตัวไหนมันขายดาบ ขายไฟโอ้นี่ไงไฟ 29 emerald 29 กับหนังสือ 1 เล่ม 29 emerald กับหนังสือ 1 เล่มสินะ โอเค พี่ครับ ขออนุญาตซื้อ สมุดไฟครับผม 9 กับหนังสือ 1 เล่ม โอเค หยิบมา ละ เราไปตีบวกใส่ดาบกันครับผม ถ้าเป็น sharp เนี่ยจะดีมากๆเลยอะ ช่างแม่งครับเถอะนะ ตีบวกเถอะนะ โอ้วิว 60แล้วอยู่ 49 แล้ว นี่ไงล่ะ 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 เดี๋ยวไว้ประมาณนี้ละมั้งนะครับ ตอนนี้หญ้ามันจะหมดแล้วนะ หญ้ามันจะหมดแล้ว ต่อไปก็เป็นตาของบัว ประมาณนี้ละมั้ง โอ้โห ฝนตกมาพอดีเลย เอาได้ของมาค่อนข้างจะเยอะนะ เดี๋ยวเอาข้าวมาเพิ่มทรัพยากรนิดนึงนะฮะ โอเค มา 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 กิน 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 โอเค ก็วัวด้วย กิน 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 ไม่ต้องมีเยอะ ทรัพยากรมันเยอะเกินไปละ มีแค่นี้ก็พอ ไอ้ตัวนี้มาแต่ไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าพารี่ทำอะไร คิดไม่ออกแล้วนะ คิดไม่ออกแล้ว ตีมังกรแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะ ว่าจะไปเก็บไอ้นี่ แต่ไม่ได้ขวานมาด้วย ชิบหาย กลับไปเอาขวานก่อน ได้ขวานมาแล้ว เราจะมาเก็บเกี่ยว ผลผลิต ที่ผมปลูกไว้ตั้งนานแล้ว โอ้ ฟาร์มก็โอเคอยู่นะ ผมว่า ได้เรื่อยๆเลยฟาร์มตรงนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมว่าจะทำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำเยอะมันก็จะไม่มีเวลามาเก็บเกี่ยวดี หรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นฟาร์มอัตโนมัติวะ ถ้าเกิดว่าทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติอะ มันก็ดีอยู่นะ มันจะได้ไม่ต้องมาเดินเก็บเกี่ยวนะครับ ฟาร์มอัตโนมัติมันใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะอะ คือหลักๆคือมันต้องใช้ redstone และ redstone ของเราก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะด้วย เรียกได้ว่าคิดมากอยู่นะที่จะทำฟาร์มอัตโนมัติอะ มันใช้ redstone ค่อนข้างเยอะ ฟาร์มไม้ไผ่เนี่ย โอ้ ก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่นะฮะ มันจะไม่ได้เยอะก็ มันก็ไม่ใช่น้อยอะ ประมาณนี้ไหม จะได้มั้ง ว่าวางๆไปก่อนนะครับ <laughs> วางๆไปก่อน พอไม่พอไม่รู้ วางๆไปก่อนนะฮะ นี่แครอทเป็นอะไรที่ เราจะใช้ silk touch ในการ ไม่ใช่ silk touch ใช้ fortune ในการขุดนะครับ จะได้เยอะนะ นี่เห็นไหม โอ้ได้ตั้ง6อัน ถ้าเกิดว่าปกติก็ได้ประมาณสัก 2 อัน น้อยจัดเลย จะใช้ fortune ในการขุด fortune เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะ อุ๊ย อันที่ไม่โตก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ย หนู โอ้โห โอ้โห ไม่เก็บเรียบเลยว่ะ ไอ้หนูนี่ไม่เก็บเรียบเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งขโมยเหรอ น่ารักเลยนะ ขโมยแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ ไปละวิ่งเข้าไปละ ดาบในมือนี้มันสั่นเลยเมื่อกี้ ขโมยต่อหน้าต่อตาเลย ขอก็ได้บ้างบางทีอะโอเคเราจะทำฟาร์มชิวๆกันนะครับวันนี้ part นี้เป็น part ที่แบบว่าชิวๆนะ เพราะว่า part ก่อนเราไปตีมังกรแล้ว แล้วก็ไปหาประตูนี่คือลำบากแล้ว part นี้ขอชิวๆแล้วกันนะฮะ สัก part นึง ก็ นานๆไม่ค่อยได้ขึ้นมาข้างบนแถวนี้ คือน่าจะได้เยอะพอสมควรนะเนี่ย โอ้ ผมบอกเลยว่า เก็บเกี่ยวแบบเบิ่มๆเลยอะ ดูดิ <laughs> เรียกว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับ แครอทเป็นอะไรที่ เอาไปทำ อุ๊ย อย่านะ นี่เองอย่ามาผ่าแถวนี้นะ อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะ แครอทเนี่ยเอาไปทำเป็นแครอททองได้นะครับ มันจะได้เป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะอิ่มนะ ผมก็เลย เก็บไว้สักหน่อยนะครับ ส่วน potato เนี่ยก็มันก็เอาเก็บมันก็ไปทำอาหารได้ ที่ใช้อยู่ potato ปิ้งนะครับ เป็นมันฝรั่งปิ้ง ใช่ไหม มันปิ้งใช่ไหม หรือว่ามันเอาไปใส่เตาเผาแล้วจะมันฝรั่งเผามั้ง <laughs> ไม่รู้ดิ เดี๋ยวมันเอามาใส่เตาเผาเนาะ เอาละ ละนะครับ อ้าว อันนี้เหรอ โอเค ก็มันฝรั่งนี้ก็คือ โอ้โห มันก็จะได้เยอะเหมือนกับแครอทเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟอร์จูนในการ ขุดออกมานะครับ คือ อุ๊ย เดี๋ยว เอ้า ไม่มีรั้วตรงนี้ ทำไมไม่มีรั้ว มีใครเผลอกินไปหรือเปล่า หรือว่ามีคนกินไปอะ ถ้ามีคนกินไปนี่คือ ขอเอามาคืนหน่อยนะ เดี๋ยวผมเก็บคลิปอยู่แล้วตกลงไปนี้แย่เลยนะครับ โอเค ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ข้างล่าง แต่ฟาร์มข้าวเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ต้องเก็บนะ คือไม่รู้จะเอาเก็บไปทำอะไรอ่ะ ฟาร์มตรงนี้ก็คือเป็นฟาร์มที่ผมเก็บไปก่อนหน้านี้ครับ เหลือแค่ฟาร์มแครอท แครอทตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ เราได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย บอกว่าคุ้มอยู่นะที่เราจะมาทำฟาร์มแบบชิวๆวันนี้ เอาจริงพวกแครอทกับเอาจริงแครอทกับ potato เนี่ยมันเอามาแลกของได้นะครับ แลกไอ้ NPC Farmer มันจะได้ของนะ แล้วก็โอเคอยู่นะ ถ้าเราเอาไปแลกของได้อะ มันจะเป็นแบบการแลกแล้วก็ได้ EP อ่ะ คุ้มสุดคือ EP เลยนะ ถ้าได้ EP ก็เอาไว้ซ่อม ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะอาวุธอะไรเงี้ย เราแลกๆไปแล้วก็ได้ EP ก็สบายๆ เก็บไว้ก็ได้ครับ หรือจะไปแลกก็ได้ เอาสองอันนี้เป็นแครอทแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น potato แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วข้างบนก็เป็นมันฝรั่งแต่ไม่ใช่มันฝรั่งแล้วข้างบนก็เป็นแป้งโมกับ ฟักทองนะฮะ แล้วก็ กระดาษนี่คือต้องเก็บแยกกระดาษมันค่อนข้างเยอะมากๆเลย เพราะว่า part นี้เราจะเลื่อยเปื่อยกันไปแล้วนะครับ เฮ้ยหนู เตียงพี่น้องอย่ามายุ่ง เอ้ โอเคเช้าวันที่133นะครับ ก็เป็นเช้าที่แจ่มใสนะ เป็นเช้าที่สดใส สดใสมาก เดี๋ยวผมต้องมาเคลียร์ฟาร์มนี้ออกนะครับ เนี่ยไอ้ฟาร์มไม้ไผ่เนี่ยมันเยอะมากๆเลย คือก่อนหน้านี้ผมเคลียร์ไปเยอะแล้วนะครับ มันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ดีนะครับ โอ้โหเต็มตัวโอเค full เลยอะ full inventory เลยอะเยอะขนาดแบบต้อง full เลยอะแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ไป ตัดใหม่นะครับ ตัดแบบเพิ่มอีก จะเต็มกล่องแล้วเนี่ย แล้วก็ตัดข้างบนนะครับ เพื่อจะเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นี่ไง <laughs> งอกอย่างไวเลยโหมันจะว่าอะไรไวขนาดนั้นวะนะอะไรมันจะไวขนาดนั้นวะนะ เฮ้ย โอ้โหโตไวจัดเลยว่ะ จริงๆนี่คือ ไปละ <laughs> ไม่อยู่ละเราต้องไปทำกล่องเก็บของเพิ่มนะตอนนี้มันเยอะมากๆเลยอะเอาไปอัดบล็อกได้ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดโอ้นี่ไง เป็น blue block แล้วก็ craft กลับมาอ้าวอย่าบอกนะว่า craft กลับมาไม่ได้ครับ craft กลับมาไม่ได้ <laughs> มัน craft กลับมาไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้โหจบแล้วก็เคลียร์ต้นไม้ออกสักหน่อยแล้วกันนะต้นไม้มันเยอะเกินไปแล้วมันรู้สึกว่ามันจะแบบเกะกะไปหน่อยอ่ะมันก็ดูแบบว่าร่มเย็นเป็นสุขอยู่นะแต่ มันรกอ่ะเข้าใจว่ามันรกอ่ะมันดูแบบรกเกินไปอ่ะเนี่ยไอ้ฟาร์มตัวนี้เรามันไม่เนี่ยมันไม่ดูดอ่ะแต่ผมต้องแก้ฟาร์มนี้สักหน่อยละนะครับใช้เป็นโคลนนะโคลน mud block mud block น่าจะมีมั้ยน่าจะมี โอ้นี่ไงใช้ อ๋อชิบหายละทำยังไงอ่ะผมไม่รู้มันจะดูดไอที่มันจะดูดขาไอข้ามได้ไหมอ่ะ เราต้องลองดูมันใช้ข้าวใช่ไหม ใช้ข้าว ใช้ wheat สินะสัก8อันแล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ขวดน้ำนะผมน่าจะคาบใหม่เลยกันนะ น้ำ อ่ะ3ขวดแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงอะไงวะ เราก็ไม่เคยผสมด้วยสิ ทำไงอะ เฮ้ยทำไงวะ ก็ต้อง วาง ที่เป็นดิน นี่เหรอแล้วก็ใส่น้ำอ๋ออย่างนี้เอง อ้าว แล้วไอ้นี่มันได้ไหมอะ ไปลองดูว่ามันดูดกับไอ้นี่ได้ไหมไอ้ hopper สามารถที่จะดูด item ผ่านได้ก็คือบล็อกโคลน ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็ ออกเวรกรรมแล้วกันนะ กระจก shift แล้วก็วาง ตอนนี้คือมีเดี๋ยวเอาข้าวแล้วกันมาวางนะครับ ไม่เอาขวดแก้วเลยก็ได้ได้ไปเปลี่ยน ไหมได้ปะอ้าวได้ ถ้ามันได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเอา ชิบหายไปแล้ว <laughs> ถ้ามันได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไอ้นี่มา อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้แค่อันนี้เองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นนะครับ เราไปตักน้ำมาเพิ่ม8ชิ้น 8 ชิ้น 8 บล็อก โอเคเดี๋ยวเราไปหาดินเปล่าๆมาสัก8ก้อนนะ แล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็น บล็อกโคลนนะครับ ก็ส่วนวีดเนี่ย เอาเก็บไปไม่ได้ใช้ละ แล้วก็เอาน้ำที่เราได้ใส่ลงไป แล้วก็ตัก แล้วก็ตัก โอเค ประมาณนี้ 7 อัน 7 ก้อน 7 บล็อก ขุดมา ไม่ได้เอา shovel มาด้วย อ่ะ เอามือก็ได้ จะไวอยู่นะ โอเค เรียบร้อย น้ำที่เหลือก็เอาไปใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เอาไปเก็บไว้ใน ที่ปรุงยา โอ้ย ที่ปรุงยาของเรานะครับ กระจกด้วย กระจกมาจากไหน ไม่ได้เก็บไว้หรอ โอเค เดี๋ยวเราไปแก้ไขฟาร์มของเรากันนะครับ น่าจะ โอเคอยู่นะ ฟาร์มของเรา เราทุบออกแล้วกันครับ ใช้ silk touch นะในการทุบจะได้กระจกคืนนะครับ ถ้าไม่ใช้ silk touch ก็ กระจกมันก็จะแตกไปเลยนะครับ ก็ทุบกระจกเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้นะ โดยการที่เราจะ เอาตรงนี้ตรงเดิมนะครับ แล้วก็เอา hopper เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างล่างบล็อกทรายตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เก็บผลผลิตมา ต้นไม้ไผ่เนี่ยมันสามารถที่จะโตบนอันนี้ได้หรือเปล่า ยังไม่ลองเลย ได้ปะ เอาได้ โอเค นึกว่าไม่ได้โถถ้าเกิดว่าไม่ได้นี่คือชิบหายนะ <laughs> โอเคที่มันยังได้อยู่ โอเคเราจะเปลี่ยนรูปแบบในการสร้างใหม่นะครับเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชันที่2เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะทุบออกนิดนึงนะครับ เราจะใส่ hopper ตรงนี้นะครับ hopper จะวางตรงนี้ hopper ตรงนี้นะครับ เรียงไปเหมือนเดิมนะครับ กล่องก็จะอยู่ตรงนี้ hopper ก็จะเรียงมา แล้วก็จะมีบล็อกโคลนตรงนี้วางบล็อกโคลนแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลย แค่ทำให้มันแบบว่าอยู่ในบล็อกเดียวนะครับ ตอนแรกมันเป็น2บล็อกใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็น บล็อก ไม้ไผ่ ตอนนี้ก็จะเป็น hopper ถ้าเกิดว่า item มันมาตกตรงนี้มันก็จะไม่ดูดนะครับ นี่เราก็จะทำให้มันแบบดูดทุกกรณี เพราะว่ามันอยู่ข้างบนเลย มันก็ต้องดูดอยู่แล้วแหละ ต่อไปก็กล่องสินะ ขออนุญาตทุบกล่องนะครับ ทุบกล่องนะครับ โอเค ทุบกล่องแล้วก็เอาไปวางอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ hopper มานะครับ กด shift วาง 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 แล้วก็วาง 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 ประมาณนี้ แล้วก็จะมีบล็อกโคลน วางลงไป นี่ คือถ้าเกิดว่าบล็อกโคนเนี่ยมันสามารถที่จะมีไอเทมมาตกตรงนี้เนี่ย เห็นไหม มันจะดูดไอเทมนะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะ ปลูกไอ้นี้ได้ด้วยนะครับ นี่ เอ้ยโคตรดีเลย หมดทุกอันหรือเปล่า โอเค หลังจากนั้นผมก็จะเก็บนะครับปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเหมือนเดิมนะครับ นี่มันโตขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันโตถึงปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะตัด แล้วมันก็จะตกลงไปไอ้ พื้นโคลนตรงนั้น แล้วมันก็จะดูดเข้ามา ดูดเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น3 stack อยู่นะ โอ้ย อันนี้ก็โตแล้วนะโตไวอยู่นะ เฮ้ย ที่พวกเอง spawn อย่างนี้เลยเหรอ นะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ไอตัวซอมบี้แล้วกันครับผมว่าก็มายิงซอมบี้เล่นนะครับ เฮ้ยนี่ครับ มันตัดแล้ว มันตัดแล้ว นี่ไง ไหนมาดูดิ นี่ได้2อัน เห็นไหม แบบนี้คือมันไม่มีทางที่จะพลาดเลยนะครับ โอกาสพลาดมันน้อยมากนะครับ เป็นฟาร์มที่เราเคยสร้างก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มาปรับปรุงกันสักนิดนึงนะครับ นี่เองออกไปอีกแล้วเหรอ ออกไปไงเนี่ย ออกมา ออกไปยังไงวะ ไม่ใครจะออกไปได้ยังไงอ่ะ จะบอกนะว่าเข้า ไม่รู้จักทางเข้าอีก จะบอกนะว่าเองไม่รู้จักทางเข้าอ่ะ ใช่แน่นอน มันออกไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็เอาไปที่นี่นะครับ เจอกันในคลิปหน้าผม คลิปนี้ก็ชิวๆนะ ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ จะได้แบบจะลองไปทำดูนะ จะลองแบบหาข้อมูลแล้วทำดูนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย